ไม่ติดดอกออกผลสักทีค่ะ เพิ่งรู้เขาใส่สิ่งนี้กันทุกคน ดอกเพียบผลดกแน่ พริกมะเขือมะนาวมะละกอไม่ต้องรอนานใส่สิ่งนี้ โอ้มะม่วงแม่ก้อยดกค่ะพืชจะงามจะดกอันดับแรกต้องไปตัดแต่งกิ่งด้วยนะ และใส่ไข่ลงไป1ฟอง เรามาทำฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วน ตามด้วยผงชูรสค่ะ1ช้อนโต๊ะพูนๆเลยจ้ะ เร่งการแตกรากฝอยเร่งใบเร่งยอดเร่งดอกเร่งผล ตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลัง ใส่ลงไปเลยค่ะทุกคน1ฝาตีคนให้เข้ากัน ตามด้วยกะปิ นี่คือสุดยอดฟอสฟอรัสสูงเร่งการติดดอกออกผล กระตุ้นการเปิดตาดอกกะปิก็ละลายน้ำนะคะทุกคน เทใส่ลงไปจ้ะ นี่คือสุดยอดน้ำยาเร่งรากพืชจะงามได้รากสำคัญจ้ะแล้วก็ผสมต่อน้ำ10 หรือ 20 ลิตรเลย ไปฉีดพ่นหรือราดรดตามสะดวกค่ะ มะม่วงไข่ไม่ติดดอกสำคัญอย่าลืมน้ำปูนแดงจ้ะก็ใส่น้ำสาวข้าวลงและก็ตามด้วยน้ำยาล้างจาน1ช้อนโต๊ะจ้ะกำจัดมดหนอนแมลงได้ดีมากพืชจะงามมีไล่แมลงด้วยนะจ๊ะ ดูมะละกอแม่ก้อยดกมากใช้สูตรนี้เลยติดดอกนี่ฉีดตั้งแต่ตอนดอกเล็กๆยันผลโตเลยนะคะ